ยังเหลือต้นไม้ให้เรานั่งได้สบายเย็น 50 บาทนั่งได้ทั้งวัน เป็นห้องพักที่เรียกว่าสะอาดสะอ้านห้องกว้างนะ
ปิ้งย่างได้ค่ะตรงนี้
ฝั่งนู้นก็โอเคครับมันดูร่มรื่น ถือว่าเป็น 2025 เดือนมิถุนายนล่าสุดหาดจอมเทียน ข้างบนนะครับวันนี้ ที่พักสายตรวจ แยกชัยพฤกษ์ ในบริเวณนี้เรียกว่าแยกชัยพฤกษ์ฟุตบาทแล้วก็พื้นถนนหรือว่าท่อระบายน้ำของทางถนนเลียบหาด ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ มีแค่บางโซนคือตรงนี้ครับที่ใกล้ๆกับแยกชัยพฤกษ์ครับยังดำเนินการก่อสร้างไม่เสร็จนะครับหาดจอมเทียนในย่าน ชัยพฤกษ์สังเกตตรงสถานีเป็นป้อมตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะครับ มาดูบริเวณปัจจุบันของถนนเลียบหาดจอมเทียน เดือนมิถุนายนนะครับ เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยวนกลับมาเอารถจอดไว้อยู่ตรงบริเวณตลาดประมงพื้นบ้าน ย่านกับเบบีส์รีสอร์ทนะครับ บริเวณโดยรอบในย่านนี้ยังสร้างถนนอยู่ยังขุดท่อระบายน้ำยังไม่เสร็จนะครับ ตรงเสาไฟในบริเวณที่เป็นฝั่งทางด้านนี้ยังไม่ได้เอาลงดินนะครับ
น้อยค่ะ
พอดีฉุกเฉินอยากเข้าห้องน้ำเคสะอาดสะอ้าน แล้วก็ห้องน้ำดูโปร่งโล่ง เหมือนข้างหลังจะมีที่พักด้วยนะครับ อ๋อ ราคาบริการถ้าสุขาก็10 บาท มีอาบน้ำ20 บาทครับ งั้นมาเที่ยวเล่นน้ำทะเลได้แล้วก็มาอาบน้ำตรงนี้ได้โอ้สบายครับ สะดวกสะดวกถ้าเกิดไม่มีที่จอดนะเพราะว่าถ้าช่วงวันเทศกาลเนาะ ค่าจอด60 บาทจอดได้ทั้งวันยาวๆเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีที่พักด้วยเราจะลองมาดูที่พักของที่นี่ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
150ต่อคืนค่ะ
650ทางซ้ายมือใช่ไหมครับ ก็โอเคนะครับถือว่ามันดูเงียบดีแล้ว ด้านหน้ามันจะมีปลูกต้นไม้ครับ ดูร่มรื่นนะแล้วก็ห้องแยกส่วนชัดเจน ได้เลยครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูในห้องไหนๆก็มาเข้าห้องน้ำแล้วครับ โอ้ห้องใหญ่มากห้องอย่างกว้างนะครับ
ห้องน้ำก็สะอาด
มีอะไรอะไรให้บ้างในนี้ครับ
มีเข้าไปดูได้เลยค่ะมีสบู่มีน้ำ
มีทีวีมีเป็นห้อง air condition นะครับแล้วก็เตียงอย่างใหญ่แล้วก็มีโซฟานั่ง เดินเข้ามาโอ้โอเคครับหอมสะอาด
เปิดไฟได้เลยค่ะตรงนั้นโอเค
โอ้ห้องน้ำสไตล์รอบ ได้ครับ ถือว่าเป็นที่พักที่ เป็น choice ที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวแล้ว save cost นิดนึงประมาณหลัก600กว่าบาท เป็นห้องพักที่เรียกว่าสะอาดสะอ้านห้องกว้าง
มีห้องครอบครัวด้วยนะคะ
ห้องครอบครัว
1,500
อ๋อแบบมาทั้งครอบครัวได้
ได้7 คนค่ะพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายาย
อ๋อ ขอดูหน่อยได้ไหมครับขอดูหน่อยได้ไหม
ได้จ้ะ
ด้านหน้าก็ดูมีที่นั่งให้แล้วที่สำคัญคือมีต้นไม้บังแสงบังแดดแจ่มเลยครับเข้าท่าเข้าท่า ชื่อร้านเอ้ยชื่อ
ห้องพักริมเลค่ะ
รีสอร์ท ริมเลรีสอร์ท
มันไม่มีในเพจนะคะ ถ้าตั้งมาก็ต้องตั้งมาที่กินข้าวบ้านลุง
มาที่ร้านอาหารกินข้าวบ้านลุงแล้วเดินเข้ามาในซอยนะ
ค่ะ
ที่จะมี
จะมาถึงเลย
เหมือนมีร้านขายยาตรงด้านหน้าซอยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาดูตรงนี้ห้องใหญ่หลายเตียงโอเคเลยครับ
ครอบครัวพาลูกมาปิดเทอมอะค่ะ
แล้วก็ทีวีจอแบน ห้องน้ำก็เน้นโล่งๆแบบนี้เลยครับ
ต้องไป ติดทะเลด้วยค่ะ
ให้บริการดีมากครับแล้วก็ service ดีขนาดตากล้องยัง service ดีขนาดนี้ครับ
บอกกันเองเหมือนบ้านเลยค่ะ
กันเองเหมือนบ้านแล้วที่สำคัญคือห้องสะอาดห้องใหม่นะครับดูพื้นห้องเป็นกระเบื้องราคา 1,500 อยู่
1,500เอง
กันแบบครอบครัวเลย นะ
ปิ้งย่างได้ค่ะตรงนี้
ผมชอบที่มันมีต้นไม้บังบางทีมันแสงหรือว่าความเป็นส่วนตัวด้วย
ใช่ค่ะใช่ ใช่
ฝั่งนู้นก็โอเคครับมันดูร่มรื่น มี background เป็นอันนี้คอนโดหรือโรงแรมครับเนี่ย
ข้างบนก็ได้ค่ะ Wi-Fi ฟรี คอนโดค่ะ
ริมเล jomtien pattaya นะครับ
มี Wi-Fi ให้ฟรีนะคะ
Wi-Fi ฟรีด้วยที่จอดรถกว้างเลยถ้าเราไม่พักเรามาจอดรถแค่60 บาทจอดได้ทั้งวันแล้วเราก็ไป hang around เดินรอบๆหาดนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
จ้ะ
เป็นอีกหนึ่ง choice ห้องพักราคาหลัก650หรือ 1,500 ดีเลยแล้วก็เดินไปตรงทะเลตรงนี้นะครับ
ติดเล
สำหรับบริเวณย่านถนนเลียบหาดจอมเทียนครับ ช่วงนี้ประมาณ 7 โมงกว่าๆนะครับ บรรยากาศยังยามเช้าอยู่ นักท่องเที่ยวยังไม่ตื่นกันนะครับมันยังเช้าอยู่ ก็จะดูโล่งๆหน่อยนะ โอ้อันนี้คือร้านกาแฟนี่ ร้านสนิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สนิมริมเลคาเฟ่ มีที่พักด้วยไหมน้อง
ไม่มีค่ะ
อ๋อครับ ก็ที่นั่งด้านในถือว่าโอเคคาเฟ่สไตล์โอเคนะครับมุมถ่ายรูปได้ ก๋วยเตี๋ยวหมู ถ้วยใส่อย่างดีใช่ไหม
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยใช่ไหมเอาซะบ้าง
เอาสแมั
<laughs>
อยู่หลักล้าน
อยู่หลักล้านเลย
ริมเล
รับรองเป็นสตรีทฟู้ดก๋วยเตี๋ยวส้มตำไก่ย่างกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็แวะชิมกาแฟเนาะ เดี๋ยวค่อยเดินไปดูในย่านบริเวณหาดอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ขอเดินฝั่งถนนก่อน ก็จะเห็นโรงแรมร้านอาหารต่างๆช่วงเช้า ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ครับ มีเซเว่นเส้นด้วยครับ เราเดินผ่านซอยสมประสงค์มาก็จะมีเป็นตึกที่เรียกว่าดูแปลกตาดีนะครับ ตรงนี้จะมีเซเว่นเส้นแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่นะครับ ใหญ่อยู่ครับร้านเซเว่นตรงนี้ มีห้องสุขาอีกแล้วครับ มีหลายจุดเลย แสดงว่าห้องน้ำมีอยู่ทุกที่ครับ แล้วแต่ว่าอยู่ตรงบริเวณไหนก็หาที่เข้าได้ง่ายๆ โอ้ร้านนี้คือร้านอะไร เดี๋ยวเดินออกมาห่างๆนิดนึงครับ ให้ดูกุ้งยักษ์ เดี๋ยวจะคึกคักตอนเย็นแหละครับ ในบริเวณนี้ครับ ตอนนี้เช้าอยู่ ยังไม่เปิดร้านนะครับ แล้วบริเวณย่านนี้ที่เห็นต้นตาลสูงๆครับ เดี๋ยวช่วงเย็นมันจะเป็นเหมือน night market นะครับ ก็จะมีแสงสีแล้วก็มีร้านอาหาร มาเดินในย่านฟุตบาทฝั่ง เลียบหาดบ้างนะครับ รูปปลาโลมานะ จอมเทียนบีชพัทยานะครับ ผู้ใดครอบครองมีความผิดตามกฎหมายก็คือห้ามแงะเหล็กอันนี้ออกไปนะครับ เป็นพื้นที่ ของหลวง เรามาถึงบริเวณวัดแล้วครับ จะมีอยู่หนึ่งวัดนะครับ ในริมถนนเลียบหาด เทศกาลหรือช่วง long weekend เนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะหาที่จอดรถก็ ในถนนเลียบหาดนี่คือค่อนข้างจะเต็มนะ ดังนั้นหาข้อมูลของการจอดรถไว้ในย่านอื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นในบริเวณวัดก็น่าจะจอดได้นะครับ อันนี้คือวัดใหม่หาดกระทิงทองเป็นชื่อวัดนะครับ เข้ามาในโซนนี้จะออกแนวไทยๆนะ อาคารด้านหน้าริมทางก็ทำเป็นหลังคาทรงไทยอย่างนี้ครับ จะเป็นร้าน เป็นคาเฟ่แล้วก็ร้านนวดแผนไทยนะครับ
เย็นเจี๊ยบเลยครับ
ต้นไม้เขาเรียกว่าต้นหูกวางใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะไม่มีต้นพร้าวมะพร้าวเนาะ
เท้าน้อย
แต่ถ้าใครชอบบรรยากาศสวยงาม แต่ร่มเงามันไม่อย่างนี้นะ
ครับ
<laughs> อย่างเช่นโซนพัทยา ต้นตาลต้นตะมะพร้าวเยอะแต่มันจะไม่ร่มเนาะ
ไม่ค่อยเย็น ครับ
มันสวย
ที่เนี่ย นั่งกลางวันเนี่ยเย็นทั้งวันเลยครับเย็น
นี่ครับ
เย็นมาก
อันนี้เย็นมากและต้นใหญ่ครับ
ครับ
แนะนำมานั่งได้ครับในตรงจุดตรงข้ามกับไหนเนี่ย
โรงแรมแกรนด์จอมเทียนครับผม
โรงแรมแกรนด์จอมเทียน แล้วก็ข้ามฝั่งมาตรงนี้จะมีให้บริการเก้าอี้ชายหาด
เรียงต้นตาลครับมีต้นตาลอยู่ต้น มีต้นเดียว
<laughs> พิกัดบอกเลยครับตรงเป็นต้นตาล
ครับเซเว่นก็อยู่ใกล้
จำ ร้านสะดวกซื้อเยอะผมเดินผ่านมาเนี่ยเห็น3-4 ร้านอะ
ๆใช่
เดลี่ท็อป อะไรก็ว่าไปเนาะเซเว่นครับ
ใช่ ซื้ออะไรมาทานได้เลย
ครับขอบคุณนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดินต่อครับไปถึง โค้งดงตาลกันเลยครับ วันนี้จะพาเดินนะครับ คุยกับพี่ที่เป็นผู้ประกอบการเก้าอี้ชายหาดเมื่อกี้อยู่ในย่านของเนี่ยแกรนด์จอมเทียนพาเลทนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินไปทางไหนดี ไปเส้นนี้เหมือนเดิม ให้ได้เห็นบรรยากาศจริงนะครับของฟุตบาทบางจุดก็ยังไม่ได้ใส่กระเบื้องนะครับยังไม่ได้ปูพื้นนะครับ ย่านนี้เป็นจุดขึ้นลงเรือสปีดโบ๊ท โอ้ลำใหญ่นะครับเนี่ย ใส่เทรลเลอร์เลยเนาะ
ใช่
อ๋อเรามาคุยดีกว่า ถ้าไม้ลงน้ำแล้วมันจะมีเพียงเกาะ เพียงคือที่เราเห็นร่วงๆมาใช่ปะ
ใช่ใช่
เซาะเพียงออกนะ ถ้าเราไม่เซาะมันจะเหมือนหินปูนใช่ไหมเกาะ
ใช่ครับเหมือนกัน
โอ
คล้ายๆกันเลย
้ มันขึ้นทุกวันอย่างนี้เลยเหรอ เหลือเกาะนานๆค่อยเทาะออกทีนึง
ก่อนนานๆที
ค่
2-3 วันก็เขาออกได้แล้วเพราะเรือมันไม่มีสีกันเพียงไงครับ
อยเทาะ อ๋อ เดี๋ยวใกล้ๆครับเนี่ยเป็นตัวทำลายเรือนะครับจะเป็นหอยเล็กๆมาเกาะนี้เขายังขยับตัวอยู่นะครับเนี่ย เจ้าของเรือก็มาซ้อออกประมาณนี้ครับถ้าไม่ซ้อเรือพังแน่นะครับดังนั้น แล้วมันก็ร่วงมาเป็นแบบนี้ โอ้ ตรงนี้เป็นจุดขึ้นลงเรือใครดูแลอยู่ครับเป็นของเมืองพัทยาหรือว่าเอกชนครับ
ของเมืองพัทยา
ถ้าแช่น้ำนานๆมันก็จะมีเพียงแบบนี้แหละ
ใช่
ดังนั้นก็ต้องขนขึ้นขนลงทุกวันไหม
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ทุกวัน
แต่อันนี้ไม่ได้ขึ้นเกือบเดือนแล้วครับเรือเพียงมันเลยเยอะ
จุดจอดขึ้นลงนะครับของเรือสปีดโบ๊ทก็สังเกตง่ายๆธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ อยู่ตรงด้านหน้าเลยแล้วก็ ลงมาจะเห็นเป็นท่าเรือลงไป ไม่ใช่ท่าเรือจะเป็นท่าลงไปครับเป็นเหมือนทางลาดชันลงไปนะครับ กันต่อครับเดินต่อ ท็อปเดลี่ คู่แข่งเซเว่นอีเลฟเว่นหรือเปล่าครับท็อปเดลี่ครับ ที่เห็นร้านสะดวกซื้อก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ท็อปเดลี่ที่ส่วนใหญ่ในย่าน หาดจอมเทียนนะครับในถนนริมหาด เสร็จเป็นบางช่วงครับก่อสร้างบางช่วงเสร็จแล้วบางช่วงครับทยอยทำไป เข้ากันอะไรเนี่ย
การฝนครับวันก่อนมัน น้ำมันกัดเซาะลงไปข้างล่างเลยเป็นแผ่นดินไหวเลยพี่ น้ำมันท่วมนี่ท่อยังไม่ได้เปิด
อ๋อ อ๋อคือที่เห็นทราย
เอามากั้นนี่กัน
กระสอบทรายกั
ฝนตกนะ
นฝนตก ช่วงกำลังปรับปรุงอยู่ครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะสวยงามหลังจากที่มันเสร็จแล้วทุกอย่างเนาะ ขอบคุณมากนะครับ มาไปดูจุดอื่นต่อก็เป็นการอัปเดตจริงๆแบบสถานที่จริงแล้วกันนะครับ เห็นอะไรยังไงก็ได้ดูบรรยากาศสภาพแบบนั้นไปเลยนะครับ ทิวทัศน์ต่างๆ บางพื้นที่ก็จะมีต้นมะพร้าวแบบนี้ครับ แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นต้นหูกวางซึ่งแผ่ขยายกิ่งก้านร่มเงาได้กว้างนะครับก็จะดีไปอีกแบบหนึ่ง ฟุตบาทถ้าเสร็จแล้วจะกว้างๆแบบนี้ครับ นอกจากบางช่วงที่จะกันไว้ทำเป็นล็อกขึ้นมาเพื่อจอดรถ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่ถ้าบริเวณที่เสร็จแล้วก็จะมีร้านเก้าอี้ชายหาด ร่มเตียงผ้าใบแบบนี้ก็เปิดบริการ โอ้นี่คือร่มดีมากครับ จะมีความแตกต่างกับหาดอื่นอยู่นะครับหาดจอมเทียนจะเป็นหาดที่มีความร่มเงาของต้นหัวกวาง โอ้วันนี้ลมแรงมากแล้วก็คลื่นแรงด้วยนะครับ จุดนี้จะมีเป็น lifeguard เป็นเหมือนคอยสอดส่องดูความปลอดภัยให้นะสำหรับนักท่องเที่ยว หรือถ้ามีอะไรยังไงก็มาติดต่อตรงนี้ เป็นเหมือนหน่วย พยาบาลเบื้องต้นด้วยนะครับ
รับแจ้งเหตุทุกอย่างครับ
อ๋อรับแจ้งเหมือนเป็นหน่วยกู้ภัยหน่วย
ใช่ครับ เป็นหน่วยกู้ภัยทางทะเลครับ
อ๋อมีกี่จุดครับสำหรับหาดตรงนี้
หาดนี้มีทั้งหมด12ครับ
12 จุดเลย
12 เขตใช่
ก็สังเกตดูว่ามีตรงไหนบ้าง สังเกตตรงธงไหม
ก็จะเป็น ตรงไร้กาด
ตรงธงสีแดงเนาะ ให้ร่มเงาเยอะเนาะ มันจะไม่ใช่ต้นมะพร้าวต้นหมากขึ้นไปแบบนี้นะครับ
ปกติต้นหูกวางอ่ะจะยาวไปยันป้อมตำรวจนู่นเลย ไอ้ล่มมานี่
อะไรเนี่ยซอย 4 ซอย 5
ซอย 4 ซอย3 ซอย
เป็นพื้นที่ที่พร้อมให้บริการแบบเต็มที่แล้วไม่มีสิ่งกีดขวางเนาะไม่มีอะไรที่มันรกหูรกตาครับพื้นถนนครับเนี่ยฟุตบาทท่านผู้ชมนี่คือโอเคมาก แล้วก็ดูต้นไม้สูงครับเนี่ยให้ร่มเงา ยังเหลือต้นไม้ให้เรานั่งได้สบายเย็น รับรองมา50 บาทนั่งได้ทั้งวัน แต่ก็อุดหนุนน้ำดื่มกันหน่อยแล้วกันนะครับ อัปเดตหาดจอมเทียน 2025 แล้วกันนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ แล้วก็เดินมาถึงบริเวณป้ายจอมเทียนพัทยาบีชนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเป็นเหมือนต้นหาดเลย นี่เราก็มาถึงในบริเวณที่เรียกว่าต้นหาดจอมเทียนพัทยา ก็ให้ดูเป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ถือว่าเป็น 2025 เดือนมิถุนายนนะครับ ล่าสุดหาดจอมเทียนนะครับ เรามองย้อนขึ้นไปนะครับข้างบนนะครับวันนี้ แต่เล่นน้ำได้นะครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วก็อาบน้ำจืด มันจะมีห้องน้ำบริการห้องสุขาห้องอาบน้ำเยอะเลย ส่วนทุ่นเหลืองๆที่เราเห็นอันนี้ กันไว้ให้เป็นพื้นที่ที่มีความปลอดภัยแล้วก็สะดวกสำหรับคนมาเล่นน้ำหมายถึงว่าถ้ามีการทุ่นไว้แล้วเนี่ยจะไม่มีเรือวิ่งผ่านนะครับ ตัวเรือจะมีเป็นบางจุดที่ไม่มีทุ่นนะครับเรือวิ่งเข้ามาข้างในได้นะครับ ดังนั้นถ้าใครจะเล่นน้ำคงจะต้องแนะนำให้มาเล่นในบริเวณที่มีทุ่นเหลืองๆล้อมรอบนะครับ วันนี้คลื่นแรงหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงลมเข้ามานะครับ